สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้มาบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่ถึงบ้านลูกค้านะครับเซตนี้นะฮะเราใช้กล้อง Panasonic Lumix จี เก้าสิบ นะครับ กล้องรุ่นนี้นะฮะรองรับเทคโนโลยีได้อีกหลายปีเลยนะครับ เพราะว่ากล้องเป็น โฟร์ เค ปรับสีผิวสวยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกล้องเนี่ยถ่ายรูปได้ แล้วก็มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวในตัว แล้วก็ป้องกันฝุ่นละออง แล้วก็ป้องกันน้ำได้ด้วยนะครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะนำกล้องรุ่นนี้นะฮะมาเซตไลฟ์เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับกันนะฮะว่าวิธีปรับเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ dummy นะครับ แบต dummy เนี่ยก็คือจะเป็นการไลฟ์นะครับ โดยไม่ต้องชาร์จแบตนะครับ สามารถใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเสียบแบบนี้ หรือบางคนเรียกแบต dummy ว่าแบตกระสือนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า dummy เพราะนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะรูปร่างนะฮะเป็นเป็นแบตเตอรี่ของกล้องเลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ อ่านะครับ แล้วก็ตรงห่วงตรงนี้ นี่ห่วงตรงนี้ครับ กดเข้าไปนี่ครับ มันจะมีรูตรงนี้ เอารูตรงนี้ครับ ลอดไป นี่ครับ ลอดมาตรงนี้ แล้วเราก็สามารถปิดฝาได้ปกติ นี่ครับ จะจะเยอะยอดออกมาแบบนี้อ่า พอออกมาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะติดตั้งกับขาตั้งกล้องตัวนี้ อ่ะอันนี้ใส่ขาตั้งกล้องให้ใส่เป็นแนวแบบนี้นะครับเห็นไหม เพราะว่าเวลาเราใช้ขาตั้งกล้องแบบนี้เนี่ย เนี่ยมันจะมีตรงนี้หมุน ถ้าเรา ไปติดแบบนี้มันจะใส่ล็อกตัวนี้ได้ครับนี่แล้วก็ล็อก เนี่ยล็อกแบบนี้ได้เลยเนี่ยมันก็จะหมุนออกง่ายนะครับ แบบนี้แล้วก็ขาตั้งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหัวบอลนะครับ ล็อกสองชั้นตั้งแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะเอาเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อก นะครับ โอเค อันนี้ วิธีการตั้งค่านะครับ ก็ให้เราหมุนโหมดนะครับของตัวกล้อง พานา จี เก้าสิบ นะครับ ให้เป็นโหมด วิดีโอแล้วก็ตัว M แบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดกล้องมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ปรับระบบโฟกัส นี่ครับ เป็น เอ เอฟ ซี ตรงนี้ นะครับ แล้วก็โหมด กดตรงนี้ครับ มาที่ M CleanHDMI นะครับ CleanHDMI ก็คือว่าตัวหนังสือ ที่อยู่ในกล้องเนี่ย มันจะไม่ไปขึ้นที่ไลท์นะครับ ก็คือกดไปที่เมนู นะครับ แล้วก็เลื่อน ไปที่รูปประแจนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา จะมีคำว่า ที วี Connection ตรงนี้ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ Info Display เนี่ยก็คือให้ off ไป อ่า แค่นี้ครับ แล้วก็ตัวหนังสือที่อยู่แถบด้านข้างเนี่ย จะไม่ไปกวนที่กล้องไอที่ที่หน้าจอไลฟ์ละนะครับ แล้วก็เวลาเราไลฟ์เนี่ย ให้ตั้งค่า speed speed ก็คือ หนึ่งร้อย ครับ เวลาเราตั้งเนี่ย ให้เอามือเนี่ย ถือกล้องอย่างนี้ครับ โดยตำแหน่งนิ้วโป้งเนี่ยจะอยู่ตรงนี้
อืม
นิ้วชี้เนี่ย จะอยู่ตรงนี้
ครับ
อันนี้คือ dial ปรับค่าเห็นไหมครับ
อืม
นี่ฮะ เวลาช่างภาพถ่ายภาพเขาจะไม่เอาตาออกมาข้างนอก มองแล้วก็ออกมามองไม่ไม่เขาเขาจะมองตรงนี้ไปเลย แล้วเขาก็จะเห็นค่าต่างๆไว้หมดละ
อืม
ซึ่งนิ้วเขาก็จะวางตำแหน่งไว้ถูกต้องแล้วเนี่ยครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ทีนี้ถ้าเราปรับ speed เนี่ย อันนี้คือ speed shutter ถ้าปรับผิดเห็นไหม
สว่างมาก
ใช่ครับ มันมันจะเห็นไหมการขยับมันจะไม่ธรรมชาติละ
อืม
เพราะนั้นการปรับ speed shutter เนี่ย อย่างน้อยก็คือ ห้าสิบ เห็นไหมอันนี้ก็ยัง slow
อืม
เพราะนั้นดีสุดก็คือจะร้อยหนึ่งเห็นไหมครับ นะฮะร้อยหนึ่งแต่ว่าพอร้อยหนึ่งเนี่ยมันมันขยับเป็นธรรมชาติละ แต่ ภาพมันจะมืด
อืม
นะครับ วิธีการคือกด ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ คือกดปุ่มนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้
อืม
คือคือกล้องตัวนี้มันเป็นกล้องระดับกึ่งโปรละ
อืม
ปุ่มที่ใช้จริงๆอ่ะมันจะเอาออกมาให้หมดเลย
อืม
โดยที่เราไม่ต้องไปกดในเมนูหานะครับ
อืม
พอกด ไอ เอส โอ ได้แล้วเราก็ เพิ่มครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ
อืม
เพิ่มความสว่างเห็นไหมเนี่ย
อืม
เริ่มสว่างขึ้นละ แล้วตำแหน่งไหนพอดี เดี๋ยวต้องมีนางแบบมายืน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราก็วัดแสงอีกทีหนึ่งว่า ไอ เอส โอ เท่าไหร่
อืม
นะครับ ขึ้นอยู่กับหน้างาน สมมุติว่าผมวัดประมาณนี้ก็กด เมนูเซตนะครับ ปึ๊บ
อืม
แสงได้ละ ประมาณนี้ speed หนึ่งร้อย
อืม
เอฟ สี่ ตั้งเท่านี้ไว้เลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็ ไอ เอส โอ แปดร้อย
อืม
นะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ไม่ได้ตั้งสี เดี๋ยวเราไปตั้งสีตั้งอะไรอีกนะครับอ่า
อืม
เซนเซอร์อยู่
อืม
เซนเซอร์หมายถึงว่าตรงนี้จะเป็นเซนเซอร์
อืม
เวลาเราถ่ายรูปครับ ตาเราจะเอาเข้าไป มันจะยกจากจอเนี่ยขึ้นไปที่ตรงนี้
ครับ
ซึ่งถ้าเราจะใช้งานไลฟ์เราจะไม่ใช้แบบนี้
อืม
กดตัวนี้ครับ แอล วี เอฟ นะครับ กดหนึ่งครั้ง กดสองครั้ง
อืม
เนี่ยมันจะไม่ไม่นี่ละ ถ้ากดอีกครั้งคือ auto
อืม
auto หมายความว่าถ้าเราเอาตาเขามองเนี่ย มันจะยกภาพมาที่ตรงนี้แทน
อืม
กดหนึ่งครั้งใช้ตรงนี้อย่างเดียว
อืม
ตรงนี้ไม่ใช้ กดอีกหนึ่งครั้ง ใช้อันนี้อย่างเดียว
อืม
อันเนี้ยไม่ใช้ นะครับ มันจะมันจะ loop ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราใช้ไลฟ์เราก็จะใช้โหมดนี้ก็คือขึ้นหน้าจออย่างนี้ไปเลย
อืม
นะครับ
ขอมือถือเราหน่อย
นี่ครับเขาเรียกว่ามาตรวัดระดับน้ำ
อืม
เป็นอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ถ้าของใครไม่ขึ้นแบบนี้ให้กด ดิสไปเรื่อยๆครับ กดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะขึ้น
อืม
นี่ครับ พอขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ย กล้องเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเอียง อันนี้คือเอียงนิดนึงนะครับ วิธีก็คือหมุน เห็นไหม
อืม
ถ้าขึ้นเขียวแบบเนี้ย ตรงละ
ตรง
ใช่ครับ เพราะมันเป็น electronic level ก็คือเป็นมาตรวัดระดับน้ำไฟฟ้า จริงๆที่ขาตั้งกล้องก็มีนะ
อืม
แต่ดูตรงนี้ง่ายสุด
ครับ
นะครับ แล้วก็เลนส์ เลนส์เนี่ยคือซูมได้ จริงๆมันกว้างอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
กว้างแบบเห็นไฟ
อืมอืม
<laughs> หมดเลย แต่วิธีการไลฟ์อะครับ เราจะ ซูมเข้าไปนิดนึง นะครับ
อืม
แล้วถามว่าทำไมไม่เอากล้องไปใกล้คนเลย
อืม
คือเวลายืนเราต้องยืน ไม่ชิดกับฉากหลังเกินไป
อืม
เพราะไม่ไม่งั้นมันมีเงา
อ๋อ
ไม่งั้นมันมีเงา ถ้าสมมติว่ามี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 แบบไหมครับ
แพลวแพลว
อันนี้เดี๋ยวเรากดไปที่ เอฟ เอ็น สอง นะครับ เอฟ เอ็น สอง
อืม
ฟังก์ชันทุกอย่างอยู่ใน เอฟ เอ็น สอง นะครับ อันนี้คือโหมดสี
อืม
โหมดสีมีให้เลือกเยอะมากครับเนี่ย Natural Standard นี่ครับ เอาแตะได้เลยเพราะมันเป็นระบบ Touch Screen
อืม
ส่วนใหญ่จะใช้ Portrait
อืม
นะครับ Portrait ก่อน แล้วก็เลื่อนลงมาตัวนี้เป็นความละเอียดวิดีโอ
อืม
เราใช้เป็น Full เอช ดี ห้าสิบ พี
อืม
ส่วนตัวนี้เป็นระบบโฟกัสครับ ซึ่งเราตั้งไว้แล้ว เอ เอฟ ซี เอ เอฟ ซี หมายความว่าโฟกัสมันจะตามวัตถุเอง
อืม
โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร
อืม
ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าจุดโฟกัส
อืม
จุดโฟกัสเราจะใช้ มีหลายมีหลายแบบครับโฟกัสใบหน้าก็ได้
อืม
นี่ครับ มันจะตามหน้าอย่างเดียว โทษโทษนะครับ เดี๋ยวยืนขึ้นมาอีกนะ อ่ะขึ้นขึ้นมาอีกนิดนึง เห็นไหมยืนประมาณนี้กำลังดี
อืม
นะครับ ยืนแบบนี้กำลังดี เพราะว่า แต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นข้างล่างหรือข้างบน
เน้น มันแล้วแต่บางทีกางเกงใช่ครับ
กางเกง ถ้ากางเกงเดี๋ยวต้องลดขาตั้งกล้องลงนิดนึงใช่เพราะว่ามันสูงเกินไป
เออ
แต่ว่า ถ้าเรากดลงล่ะ กดลงแบบนี้ล่ะ อ่า
มันก็อาจจะเสียสเกล
ถูกต้องครับ มันจะหัวโตขาขาเล็ก
เออเออ
นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตั้ง ให้เตี้ยลงนิดนึง แล้วก็อาจจะงัดขึ้นนิดหน่อย
อืม อืม
นะครับ บางคนก็ตั้งสูงแล้วก็กดลง
อืม
นะครับ แต่ที่ผมดูเนี่ยก็คือ เราจะเผื่อหัวนี้ไว้
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะใส่เพจร้านโลโก้เป็นรูป
อื
ใส่ใส่ในโปรแกรม
ม
โอ บี เอส นะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้เดี๋ยวผมจะกะไว้ประมาณนี้ เพราะนั้นยืนประมาณนี้กำลังสวย
อืม
นะครับ
แล้วอย่างนี้เวลาเขาจะ present กางเกงก็คือให้เขาถอยไปหน่อยนึง
ถูกต้องครับเนี่ยได้เต็มตัวละ ถอยก้าวเดียว
อืม
ลองเดินขึ้นมา แต่ยืนยืนตรงนี้ พอยืนตรงนี้คือจะเห็นคนอะเต็มเฟรม
อืม
แล้วแล้วเขาเรียกว่าอะไรครับ คนจะเด่น
อืม
อ่า คนจะเด่นนะครับ อ่า สีผิวเดี๋ยวผมปรับให้อีกที ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการติดตั้งไลฟ์สดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเซตนี้เนี่ยเราใช้กล้อง Pana จี เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ปรับสีผิวให้ขาวอมชมพู แล้วก็ test ในเรื่องของสีนะครับ ไม่ว่าสีกางเกงยีนนะครับ แล้วก็สีผิวให้ขาวอมชมพู แล้วก็ปรับความคมชัด แล้วก็สอนในเรื่องของการปรับไฟปรับกล้องต่างๆ แล้วก็สอนวิธีถ่ายรูปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับที่สนใจบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่แบบนี้นะครับ ทักมาที่เพจได้นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ